สวัสดีครับพี่น้องครับ หาผู้พ่อกับบ่าวเพชร คนผู้ดีเลิกเก่าแล้วพี่น้อง โอ้ วันนี้ก็ปวดหัวพี่น้อง บ่ค่อยสบาย วันนี้ปวดหัว ตอนว่าไปเฮ็ดคลิปกินข้าวแล้วก็กัน ช่วยหน้าช่วยตาแล้วก็อาบน้ำ นอนเล่นกับลูกก็เผลอหลับพี่น้อง เพราะว่ากินยา น้องมะนาวก็เล่นอยู่ข้างพ่อละ เต้นดอกๆแดกๆ ก็นอนเล่นเบิ่งหยังของเพิ่น ก็จนมาฮอดบ่าย 3 โมง ช่องบ่าวเพชรสาวมล มาเปิดตอบคอมเมนต์พี่น้อง ก็เลยเห็นคอมเมนต์นี่ เลยเอามาพูดคุยกันพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไส อยู่แต่เฮียนเนาะ เป็นไปได้ก็ ขนาดคู่มื้อนี้อยู่เฮียนอยู่ซานก็ยังเป็นตาย้านพี่น้อง คู่มื้อนี้แผ่นดินไหวเนาะ ก็ข่าวเห็นหยังข้อยก็เป็นห่วงพี่น้อง อยู่เฮียนอยู่ซานก็ต้องระมัดระวังกันเด้อพี่น้อง ต้องคอยเบิ่งข่าวตลอด แต่อยู่เฮียนก็ยังเป็นตาย้าน ข้อยเห็นอยู่จังหวัดสุโขทัย เพิ่นถ่ายให้เบิ่งเนาะ อยู่ในคลองน้ำนะ เพิ่นลงคลิปมา ข้อยเบิ่งในคลิปเนาะพี่น้อง คลองน้ำสนั่นหวั่นไหว วุ่นวุ่นวุ่น โอ้ย ข้อยเห็นแล้วข้อยก็คิดย้านเนาะพี่น้อง ขออย่ามาให้มาเป็นอยู่แถวบ้านเฮาเนาะ อยู่จังหวัดอิหยังนี่แหละครับ มันเป็นน้ำขี้ตมขึ้นมาจากตารางเลยเนาะพี่น้อง ขึ้นมาเป็นคล้ายๆน้ำขี้ตมเดือดบ่เพิ่นเอิ้น มันเดือดเลยเพิ่นว่านะ ชื่อมันนะพี่น้อง ก็เบิ่งเอา ขึ้นมาเป็นขี้ตมเป็นฟองขึ้นมาจากใต้ดินพุ้นเนาะ โอ้ ตาย้านเนี่ย ธรรมชาติของเฮาคู่มื้อนี้ เอาพี่น้อง เข้าเรื่องเข้าราวกันเลย ก็มีเอื้อยเอฟซีนี่แหละ เพิ่นก็บ่ได้ด่านะ เพิ่นก็ถามมา ก็เป็นคำถามที่ดีเด้ เพื่อบ่าวเพชรสิได้ตอบให้พี่น้องฟังกันหลายๆคนเนาะ เพิ่นถามมาการกดไลค์กันก็ 40-50 ก็แสดงว่ามีคนสนใจในคอมเมนต์นี้เนาะ บ่าวเพชรก็เลยนำมาบอกให้พี่น้องฟัง มีคนบ่เข้าใจเฮาหลายสิ่งหลายอย่าง การเพิ่นถามมาเพิ่นก็ต้องอยากยินจากปากเฮา ว่าเฮาสิตอบเพิ่นแบบใดเนาะพี่น้อง เพิ่นถามมาเพิ่นก็ย่อมอยากรู้ว่า ลองถามคอมเมนต์นี้ไป อยากรู้ความคิดของบ่าวเพชรนะ ในความคิดของเพิ่น เพิ่นยังพิมพ์มาเนาะ ก็คิดว่าเราต้องคิดแบบนั้นละว่า ลองยิงประเด็นถามคอมเมนต์นี้ไปว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ย เป็นผู้นำครอบครัวยังไง มีความคิดยังไง จะตอบเรายังไง เพิ่นอยากรู้นะพี่น้อง บ่าวเพชรก็เลยสิมาตอบเพิ่นเนาะ มันยาวเด้ ข้อยก็สรุปมา เพิ่นก็ ลาวก็ถามมาในเชิงว่า คนอื่นนะ เขาล้วนแต่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง เราว่าเนาะ ไม่ว่าใครก็ตามในโลกใบนี้ก็ย่อมอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง เราเห็นข่อยถ่ายคลิปมา ข่อยตัดหญ้าบ้านเราเลยไปเห็นห้องน้ำแล้วเนาะ เราก็จะคิดในใจแล้วว่าข่อยเนี่ยเคยอยู่เฮียนหลังดี มีห้องน้ำในบ้าน มีชีวิตที่ดีล่ะว่าซั่นซะ แล้วก็สิคิดว่ามีเฮียนหลังดีหลังงาม ห้องน้ำก็อยู่ในบ้านอย่างดี อันนี้ข่อยก็เลยไปถ่ายอยู่ทางนอก ก็เลยเห็นห้องน้ำอยู่ทางนอก แล้วก็สิมองมันบ่ดีเนาะ เราก็เลยถามมา เราก็เลยว่า ไม่ว่าใครในโลกใบนี้ก็ย่อมอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง เหมือนกับบ่าวเพชรตอนนั้นก็มีบ้านเป็นของตัวเอง ห้องน้ำก็ดูสะอาด มีห้องน้ำในบ้านด้วย แต่พอเรามาเห็นห้องน้ำที่ข่อยถ่ายบ้านเช่าข่อยเนาะ ก็มีแต่บ่าวเพชรนี่แหละที่คิดอยากจะเช่าบ้านอยู่ คิดอยากจะมาเช่าบ้านอยู่ ห้องน้ำก็จะบ่ดีละความหมายเราเนาะ เราก็เลยบอกสั้นๆว่าเข้าใจเราที่เราถามมา ก็อยากรู้ความคิดจริงๆว่าคิดได้ยังไงอยากอยู่บ้านเช่าแล้วว่า คิดได้ยังไงอยากพาลูกพาเมียมาอยู่บ้านเช่า แล้วก็ ทิ้งบ้านตัวเอง หรือว่ากลัวที่ว่ามีคนด่าแล้วว่า อันนี้เขาจำมา เขาอ่านมาแล้วเขาจำเอา หรือว่ากลัวว่าที่มีคนด่าครอบครัว บ่าวเพชร ก็เลยต้องพากันขายบ้านให้บ้านโดนยึดไป เพื่อที่อยากหนีปัญหา แล้วมาเช่าบ้านอยู่เขาก็ด่าเหมือนเดิมแหละ ทำไมไม่ทนอยู่ ถึงเขาจะด่ามันก็ยังไงก็เป็นบ้านตัวเอง แล้วว่าเนาะพี่น้อง คนที่เขาเป็นห่วงเขาบอกมา ครอบครัวบ่าวเพชรเขาไม่เคยรับฟังนะ เราบอกนะพี่น้อง ก็มีแต่ดื้อดึงไม่เอาความใคร ชีวิตก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ ออกมาอยู่บ้านไม่รู้คิดได้ยังไงมาอยู่บ้านเช่าเนาะ อันนี้พวกพี่ก็เป็นห่วงนะ เราว่านะพี่น้อง <coughs> ขอไปตอบเป็นประเด็นไปเนาะ เรียงว่าเป็นหยังคือต้อง ขอบคุณเด้อที่เลี้ยงห้องน้ำก่อนเนาะพี่น้อง ว่าพี่ก็อยากบอกว่าบ้านที่ข่อยเช่าเนี่ยก็ มีสองห้องน้ำเด้อ มันก็ดีอยู่บ้านหลังนี้ก็ได้บ้านเช่าบ่าวเพชรนะ ห้องน้ำนั้นเป็นห้องน้ำอยู่นอกบ้าน เอาไว้ให้แขกผู้มาเยี่ยมยามบ้านเราเข้า แต่บ้านหลังนี้ก็มีห้องน้ำในบ้านเหมือนกันนะครับ ดีคือกัน ดีคือกันกับเฮียนบ่าวเพชรเลยนะ บ้านเช่าหลังนี้พี่น้อง แต่ว่าบ่าวเพชรบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก เพราะว่า ข่อยถ่ายแต่ห้องครัวกับข้างบ้านที่ข่อยบอกให้ฟังเนาะ ข่อยบ่เคยมาถ่ายในบ้านจักเทื่อ บ้านหลังนี้ก็มีสองห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก็ติดกับห้องนอน ก็ดีเหมือนกัน ใหญ่กว้างสะอาดสะอ้านเหมือนกัน อิหยังลูกเป็นหยัง เฮ็ดหยังบ่ได้ศูนย์นี่หรอกพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็มีสองห้องน้ำ ห้องน้ำในบ้านก็ดีเหมือนกันเด้อใหญ่เด้อ แล้วทำไมกลัวหรือถึงย้ายหนีจากบ้าน อันนี้มันบ่ได้เกี่ยวกันเลย เรื่องว่าย้านคนมาด่าเจ้าของ จำเป็นต้องขายบ้านหรือว่ายกบ้านให้คนอื่นเพื่อหนี อันนี้มันบ่ใช่เลย คนละประเด็นเลยเด้อใหญ่เด้อ ที่เฮาหนีจากบ้านหลังนั้นนี่ เอาเป็นว่าเฮามีเหตุผลส่วนตัวเฮาถึงบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเนาะ เอาเป็นว่าเฮารู้ครอบครัวเฮาชะตากรรม หรือว่าคือเขาว่าเป็นเวรเป็นกรรมหมู่เจ้า ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมหมู่ข่อยซะ เรื่องมันเป็นอดีตผ่านไปแล้ว มันก็หลายเดือนแล้วที่ข่อยออกมา ก็ให้มันจบไปแล้วซะ เรื่องบ้านข่อยนี่ก็ได้เนาะ คนในประเทศนี้ คนในโลกใบนี้ เขาขายบ้าน เขาบ้านโดนยึด ถืกธนาคารยึดบ้าน ถืกธนาคารยึดที่ดิน หรือถืกอิหยังยึดไปในโลกใบนี้ บ่ได้มีแต่ครอบครัวข่อยดอก มีกันหมดทั่วประเทศไทย การขายบ้าน การโดนยึดบ้าน การเสียบ้านไป ก็คือบ่ต้องรู้เหตุผลของเขาก็ได้เนาะ เขาสิเป็นจั่งใดก็เป็นเวรเป็นกรรมของหมู่ข่อยเนาะ ข้อยก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเด้อครับทุกคน อันนี้ข้อยเว้าตอบคอมเมนต์เอื้อยแล้วให้ฟังทุกคนแน่เนาะว่า ซึ่งเจอปัญหาแบบบ่าวเพชรเนี่ยบ่ได้มีแต่ครอบครัวข่อยดอก เพียงแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดโลกโซเชียล เอาเป็นว่าบ่าวเพชรอยากให้บอกว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไป เฮาบ่ต้องเว้าเรื่องเก่าดูเนาะ เอาเป็นว่าเฮาตั้งใจเพื่อกับปัจจุบัน ให้มีอยู่มีกินพอ อย่างน้อยบ่าวเพชรก็ บางคนก็ว่าเลือกรถไม่เลือกบ้าน เราจะนอนในรถได้เหรอ จะอยู่ในรถได้เหรอ เอา ข่อยก็มีบ้านเนี่ยนะ บ้านที่ข่อยเช่าอยู่เนี่ยล่ะ ก็หลังใหญ่เติบ ข่อยก็อยู่ได้ ข่อยก็มีเฮือนอยู่ อยู่คือเก่า ต่อให้เป็นบ้านเช่าเราก็ได้อาศัย มีความสะดวกสบายเหมือนเดิม เพียงแต่ภาระหน้าที่เราก็ต้องหาค่าเช่ามาให้เพิ่นเนาะ ข่อยบ่ได้ไปอยู่ในรถเด้ การว่าอยู่ในรถ รถบ้านของข่อย ความหมายคือเวลาข่อยไปเที่ยว ต้องเข้าใจนำเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสะเว้าเอามัน เว้าใส่บ่าวเพชรกับสาวมนเนาะว่า ก็เลือกรถไง ก็นอนในรถไง เพราะว่าเป็นรถบ้านไม่ใช่เหรอ ว่าซั่นว่า ข่อยก็มีเฮือน ชีวิตคนเฮาอยู่จริงๆ ก็คือบ้านนั่นล่ะ ถึงข่อยสิเช่าเพิ่นอยู่ มันก็อำนวยความสะดวกสำหรับสามพ่อแม่ลูกผู้ข่อยอยู่ เฮือนหลังนี้นี่ก็ผ้าม่านก็มี ก็อยู่ดีอยู่ ก็ส่ำเฮือนข่อยเลยล่ะ ก็ดีคือกัน ห้องน้ำก็สองห้อง สามห้องนอนพุ้นข่อยอยู่ ดีกว่าเฮือนข่อยอีก มีฮอดห้องครัว ห้องครัวก็ดี ห้องครัวก็สะดวกสบายในการเฮ็ดอาหาร รถข่อยก็มีโรงรถให้จอดได้อีกคันหนึ่ง คันที่สองก็จอดตากแดดแหน่ก็บ่เป็นหยัง รถตู้ข่อยก็ได้จอดฮ่ม แดดมาก็บ่ได้ตากแดด ฝนมาก็บ่ได้ตากฝน ก็มีฮอดโรงรถให้พุ้นเด้ แล้วข่อยเรียกเอาที่มันมีกำแพงรอบขอบชิด เพราะว่าข่อยเลี้ยงหมาข่อยอีก ข่อยบ่ให้หมาข่อยออกไปกัดคนข่อย เขาอยู่แต่ในพื้นที่บริเวณ ก็กันสิเว้าก็เกือบงานพุ้นละ หม่องนี้ก็ได้ ก็ถือว่าใหญ่เติบ เด็กน้อยก็อยู่สบายอ้วนท้วนเนาะ ก็ขอบคุณที่เอื้อยเป็นห่วงเด้อ ขอบคุณเอื้อยเป็นห่วง ข้อยบ่ได้ถ่ายเบิ่งทุกอย่าง ชีวิตพวกข้อยก็แฮปปี้ดีอยู่ ก็บ่ได้แบบว่า ก็ดิ้นรนหาเฮ็ดงานคือเก่าหั่นล่ะ แต่ว่าเรื่องที่ว่ามันเสียบ้านเสียเฮือนไป เอาเป็นว่าข้อยเว้าไปหลายคลิปแล้ว ข้อยก็บ่อยากเว้าซ้ำเก่าเนาะ เอาเป็นว่าเหตุผลของครอบครัวข้อยที่คิดว่าเป็นเวรเป็นกรรม ก็ให้พวกข้อยรับเอาเนาะ เอาเป็นว่าสิ่งบ่ดีเฮาถิ่มไปแล้ว เฮาบ่เว้าหาอดีต ถ้าเฮาสิเว้าแต่เรื่องอดีตยังหมดปีมันก็บ่มีวันจบเนาะ เอาเป็นว่าเราอยู่เพื่อปัจจุบัน เราหาเช้ากินค่ำต่อไป เพื่อมื้อใดมื้อดีมีโอกาสดี ข้อยมีเงินหรือข้อยถืกหวยถืกเลข ข้อยก็หาซื้อเอาเป็นของตัวเองคือเก่าหั่นแหละ เนาะ ถึงข้อยบ่มีเงินบ่มีคำ ข้อยก็มีรถข้อยไว้อยู่ ถ้าในมื้อหน้าข้อยเก็บเงินมาได้สักก้อนหนึ่ง ข้อยอาจสิขายรถข้อยเพื่อมาตื่มกันก็ได้ สามารถจะเฮ็ดเฮือนให้น้องมานาเนาะ ซุมื้อนี้มุกดาหารนี่ มันก็บ่มีเงินก็ที่ดินก็เป็นเจ้าของได้เด้ มันก็มีดินแบบผ่อนได้ก็มีเด้เอื้อย สมมติว่าดินตอนนี้สัก 3-4 แสนเนาะ แล้วก็วางเงินดาวน์สัก 50,000 แล้วก็ผ่อนเข้าไป ผ่อนเข้าไปตั้งตอนนี้ อีกสัก 4 5 6 ปีข้างหน้ามันหมด เราค่อยทำบ้านก็ได้ น้องมานาโตพอดีเนาะ ข้อยบ่มีเงินสดไปซื้อดินเป็นก้อน ข้อยก็หาซื้อเอาแบบ อยู่ในออกชานเมืองแหน่ บ่ต้องอยู่ในเมืองคัก กับมันแพงเนาะ ไปอยู่ตามสไตล์คือจั่งบ้านเก่าข้อยนั่นก็ได้ คือบ้านข้อยนั้นก็บ่ได้อยู่ในเมืองคัก สมัยตะกี้ข้อยซื้อก็ไร่ละ 450,000 สมัยตะกี้ข้อยซื้อไร่ละ 450,000 แต่ว่ามันซื้อเงินสดตะกี้เนาะ ตะกี้ก็มีเงินเนาะ เฮ็ดยูทูบใหม่ๆ บวกกับได้มูลได้มั่งมานำเนาะ หามากับน้องมนต์นำ ซุมื้อนี่ข้อยอาจสิบ่ได้ 2 ไร่คือเก่าดอก ข้อยอาจสิไปซื้อละ 2 งาน 2 งานนี่อาจสิออกว่าออกทางบ้านนอกเฮาแหน่ ห่างเมืองสัก 10 โล ห่างเมือง 7-8 โล พื้นที่ตรงนี้ 2 งาน 400,000 ว่าซั่นซะ หรือว่า 300,000 ซะ แต่เขาให้ผ่อนได้ก็มีทุกวันนี้นะ ข้อยอยากบอกเหตุผลให้ฟังนะ เขาอาจสิไปดาวน์ซะ 50,000 ส่งงวดเดือนละ 5,000 ไปจนกว่าจะหมด อีก 4-5 ปีหมดพอดี ข้อยมีเงินอีกสักหนึ่ง ข้อยก็ไปเฮ็ดเฮือนหลังน้อยๆให้ลูกข้อยก็ได้ บ่ได้ยากเรื่องนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเหตุผลของครอบครัวข้อยที่ข้อยเจอมรสุมมาหลายสิ่งหลายอย่าง บ่มีผู้ใดอยากขายเฮือนซานเจ้าของดอก คันบ่จำเป็นอีหลีเนาะ แต่มันบ่ได้เกี่ยวกับสิมาว่าเรียกรถหรือบ่เรียกรถ เอาเป็นเหตุผลของหมู่ข้อยซะ เป็นครอบครัวหมู่ข้อยเนาะ เอาเป็นว่าเบิ่งคลิปแต่บ่าวเพชรเฮ็ดหยังก็เบิ่งแต่บ่าวเพชรเฮ็ดคลิปหยังกับอันน้องมนต์เนาะ การอยู่การกินก็ตีเรื่องอยู่เรื่องกินเนาะ แต่ว่าการใช้ชีวิตของไผของมันเนาะ ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเนาะ ก็หวังว่าให้มันจบไปในคลิปนี้เนาะ พี่น้อง เรื่องบ้านเรื่องเฮือนเนาะ ก็สิเว้ากันอยู่บ่เซา คือยังยกตัวอย่างเรื่องแม่หมอนกับน้องมนต์นั่นแหละ จริงๆเพิ่นก็คืนดีกันแล้ว เฮาควรสิยินดีนำ บ่แม่นสิไปถามแต่เรื่องเก่าอยู่หั่นนะว่า ด่าแม่ทรพี แม่ด่าลูกอยู่หั่น มันก็บ่จบแล้วเนาะ สมัยนี้มันต้อง อยู่กับปัจจุบันเนาะ บ่แม่นเฮาจะอยู่เพื่ออดีตเนาะ อันนี้ข้อยเว้าให้ฟังเหตุผลของเราเด้อพี่น้องเด้อ แต่วันนี้คันสิถามว่าเดี๋ยวนี้ข้อยก็คือสิก็แล้วแต่บัดนี้เนาะ ก็ข้อยเว้าให้ฟังแล้ว แต่คนเฮาใหญ่แล้วได้เว้ากันแค่เทื่อสองเทื่อก็เข้าใจเนาะ แต่ก็ขอบคุณความหวังดีพี่น้องคือเก่าเด้ เอื้อยลาวถามมาลาวก็บ่ได้ด่า แล้วข้อยก็บ่ได้ด่า ลาวก็เว้าเหตุผลข้อยให้ครอบครัวข้อยลาวฟัง แล้วให้พี่น้องฟังนำกันนำ เพราะว่ามันเป็นคำถามที่ดี เพราะมีพี่น้องมากดไลค์หลาย แสดงว่าพี่น้องอยากฟังเหตุผลนี้เนาะ แล้วก็ว่าความคิดยังไงที่ขายบ้านโน่นนี่นั่น ก็คือเป็นเหตุผลข้อย บ่มีผู้ใดคิดดอก แต่เฮาบ่สามารถเลือกได้เนาะ ก็ให้มันเป็นไปตามเวรตามกรรม เอาเป็นว่าค่อยเบิ่งชีวิตภายภาคหน้าว่าเพชรสิเป็นจั่งใด ก็ข้อยก็ตั้งใจเป็นครอบครัวที่ดีของข้อยต่อไป ดีสำหรับน้องมนต์กับน้องมานาเนาะ ชีวิตคนเฮาเลือกบ่ได้ทุกสิ่งอย่าง วาสนาคนเฮาบ่คือกันเนาะพี่น้อง มีแต่ว่าความขยันความสู้ต่อไปมันคือกันทุกคน เพื่อดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ละครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ คนในโลกใบนี้บ่มีคนขายเฮือนแต่ข้อยดอก <laughs> บ่มีผู้ใดบ้านถืกยึดแต่ข้อยดอก เต็มไปหมดพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดโซเชียลคือข้อยซื่อๆ ข้อยมันมีคนที่ซังที่อคติกับครอบครัวข้อย เขาก็เลยเอาแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆมาเว้าให้พวกข้อยเครียด เพื่อรณรงค์ใส่ร้ายพวกข้อยหั้นนะ ตามที่จริงเรื่องบ้านมันก็ 3-4 เดือน 2-3 เดือนแล้วก็ควรที่จบได้แล้วเนาะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของกรรมเวรพวกข้อย เอาปล่อยพวกข้อยไปซะ สิเป็นใดก็ตาม เอาเป็นว่าเบิ่งแต่คลิปที่พวกข้อยเฮ็ด ณ ปัจจุบันนี่เนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหยังก็ถามกันไป แต่ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องที่ยังให้กำลังใจ ฮักแพงคือเก่าเด้อ บ่าวเพชรบอกวันนี้ บ่าวเพชรก็อ่อนซ้อน FC ข้อยคือเก่าหั่นนะ เพียงแต่ก็อยากให้เข้าใจหัวอกเหตุผลของพวกข้อยบ้างเนาะ แต่จะถามกันมันก็บ่จักจบจักสิ้นดอก มันก็เว้าแต่คำเก่าล่ะคนเฮาพี่น้อง บางคนก็คิดซังก็อยากรู้ทั้งรู้อยู่ก็อยากเว้าใส่อะนะ สมมุติอะนะ แบบ เอ้า บางคนก็เขานั่งอยู่ข้อยก็เฮ็ดคลิปมาตลอดก็ ขายแล้วเหรอบ้าน ขายทำไม ความคิดยังไงขายบ้านนี่แหละ ผมเลยอยากเว้าให้ฟังพี่น้อง มันเอาเป็นเหตุผลผู้ข่อยเนาะ มันจะเว้าแล้วมันก็จะกลับไปกลับมาความเก่าเนาะ ระหว่างใดล่ะ คนอื่นเขาก็อยากมีบ้าน ผมอยากมี ในมื้อหน้าข้อยก็อาจสิตะเกียกตะกายเพื่อสิมีคือกันนั่นล่ะเนาะ แต่ตอนนี้เขาก็อยู่ไป แต่ข้อยก็แฮปปี้ดีเด้ ถึงมันจะเป็นบ้านเช่า แต่มันก็รั้วรอบขอบชิด โรงรถข้อยก็มี ห้องครัวข้อยก็มี เดิ่นนั่งเล่นข้อยก็มี ลูกข้อยก็สบายคือเก่า เพียงแต่ว่ามันอาจสิบ่กว้างใหญ่คือเก่า แต่ว่าอำนวยความสะดวกในเมืองได้บัดนี้ ข้อยโรงเรียนลูกข้อยนี่ ต่อไปเขาก็ออกจากศูนย์ เขาก็ต้องไปเรียนหม่องอื่นในมื้อหน้า มันก็ใกล้ในเมืองเด้ ถ้าข้อยอยู่ในบ้านเก่าข้อยเนี่ยต้องขี่รถออกมาไกลเติบเด้ ห่างเมืองเกือบ 20 โล ได้ 15 16 โล แต่ข้อยยับเข้ามาอยู่ใกล้เมืองกว่าเก่านี่ คันแม่นลูกข้อยไปเรียนในเมืองนี่ก็สิใกล้เข้ามาอีกเด้พี่น้อง ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งเด้ เนาะ เอาเป็นว่าท่านบ่าวเพชรก็สิเว้าให้ฟังแค่นี้ล่ะ ไม่ว่าใครก็อยากมีบ้านแหละพี่น้อง แต่ว่าเหตุผลของใครของมันเนาะ เหตุผลบ่าวเพชรเว้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง จักอยากเขาเว้าวางใดเนาะ สรุปแล้วมีผู้ใดบ่อยากได้ดีดอก แต่ว่าแต่ละครอบครัวก็มีปัญหาแตกต่างกันไป เอาเป็นว่าเฮากะเบิ่งเขาไป เขาสิเป็นหยังกะเรื่องของเขาเนาะ ต่างคนต่างสู้ชีวิตเอา ดิ้นรนของตัวเองของไผของมัน ผู้ใดล้มอย่าเหยียบเนาะพี่น้อง เหยียบก็บ่มีประโยชน์ดอก ถ้าเกิดว่าเขายังตั้งใจทำมาหาเงินอยู่ เขาก็ครอบครัวเขาเนาะ แต่ก็ขอบคุณ FC เขาเด้ ที่เขามาถึงจุดนี้ได้ มาถึงซุมื้อได้ก็เพราะว่ามีคนเบิ่ง ยอมรับ อันเขาเว้าแบบนี้บ่แม่นว่าข่อยบ่แคร์ FC เด้ แคร์ การข่อยเฮ็ดยูทูบข่อยล้วนอยากให้พี่น้องมาเบิ่งข่อยหั่นน่ะ มาเบิ่งข่อย ข่อยก็ได้ยอดวิวนำพี่น้อง แต่ว่าข่อยแค่ต้องการอยากให้พี่น้องเห็นหัวอก ความรู้สึกนึกคิดผู้ข่อย เหตุผลผู้ข่อยนำเนาะ บ่แม่นว่ามีช่องแฉแล้วก็สิมาลงเอยกับผู้ข่อยมาซัง เฮ็ดหยังก็สิบ่ถืกจักอย่าง มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาทุกคนย่อมอยากให้คนอื่นมาฮักมาแพงคือกันล่ะ สวัสดีครับ